สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม วันนี้ Show Me Your Work จะพาทุกคนไปตามติดกิจกรรม CEO Open Door กันค่ะ เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อให้พนักงานได้มาพบปะพูดคุยกับผู้บริหารใหญ่ของเรา คุณศิริวัฒน์วงศ์จารุกร งานนี้ต้องขอบอกเลยค่ะว่า ตื่นเต้นแทนทุกคนจริงๆค่ะ เราไปฟังเสียงของผู้ที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้กันเลย
ก็ตื่นเต้นนะครับก็ตื่นเต้นแต่ก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเรื่องของวิสัยทัศน์เรื่องของแบบการพัฒนาตัวเองนะครับที่ส่งต่อมา ครับ
ก็ได้แนวคิดว่าการจัด sequence ของงานเอางานที่มี efficiency ไปไว้ในเวลาที่เหมาะสม จัด sequence จัดความสำคัญจัดลำดับของมันจะได้ efficiency ที่ดีขึ้น
น่าจะเป็น location based technology ที่ตนทำแผนที่มาก่อนที่บริษัทเก่า ทำมาเป็น10 ปีแล้วก็เลยแบบพูดได้แบบไม่ค่อยเรียงลำดับสักเท่าไหร่จริงๆวิธีถ่ายทอดก็ไม่ค่อยดีแต่ก็เหมือนที่พี่เล้งบอกแหละถ้าให้ทำเองก็น่าจะทำได้คล่องเสร็จกว่าแต่พอจะสอนคนอื่นก็ตะกุกตะกัก
ก็รู้สึกว่ามันได้เห็นมุมมองแล้วก็วิสัยทัศน์ของทางคุณเล้งแล้วก็ทิศทางขององค์กรสำหรับการทำในเรื่องของการ training หรือว่าเรื่องของการที่เราจะแบบต่อยอดจาก training ให้มันสามารถสร้าง value หรือว่า impact กับองค์กรทั้งภายในและภายนอกให้มันได้มากขึ้น
คือสิ่งที่ประทับใจเนี่ยก็คือว่าเราได้เห็น message เห็นข้อความที่ออกจาก CEO เนี่ยส่งตรงถึงพนักงาน ให้พนักงานได้เห็นวิสัยทัศน์นั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะเกิด message ที่มัน circulate ออกไป คนที่ได้ฟังวันนี้เกิดความประทับใจ ได้ทราบถึงแนวคิดของคุณเล้ง ได้เห็นวิธีการมุมมองของคุณเล้งเนี่ยนะครับ มันก็จะถูกสื่อสารออกไปอีก ซึ่งนั่นน่าจะเป็น Impact ในมุมของการบริหารจัดการองค์กรเลย จริงๆแล้วเราทุกคนมีศักยภาพในตัวเองครับ อยู่ที่ว่าเราจะลุกขึ้นมาแล้วก็ใช้ความสามารถนี้เนี่ยหรือเปล่า ถ้าเรามีมุมมองหรือมีแนวคิดว่าเราอยากที่จะทำนะครับ สิ่งเดียวที่ทำได้แล้วก็ไม่ยากเลยครับ ก็คือฝึกฝน มี อันหนึ่งที่พี่เห็นแล้วก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจนะครับ ก็คือว่าสิ่งที่เราทำครั้งแรกครับ แย่เสมอ แต่ถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่ได้มีการพัฒนาปรับปรุงตัวเอง ก็อยากฝากไว้ครับ คิดอะไรได้ลุกขึ้นมาทำแล้วก็ทำซ้ำๆมันก็จะเกิดการพัฒนาปรับปรุงให้ดีขึ้นเรื่อยๆเอง
สำหรับครั้งหน้า Show Me Your Work จะพาไปพบกับอะไร ห้ามพลาด แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ